ขันน้ำมนต์
อันขันน้ำมนต์นี่ได้ยินว่าถูกมาสามหรือว่าสี่
สาม งวดต่อกันเลย
ค่ะติดติดเลยเนาะค่ะ
งวดแรกก็
ค่ะ
6687ทาง
สามตัว
สามตัวขันน้ำมนต์ให้ 678แล้วก็งวดที่สองก็
ค่ะ ค่ะ
85แล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยก็ให้มา06 806ก็เข้า06
จ้า
2ตัว
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ญาติโยมทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ได้มาพอกัน กับช่องใหม่ กับช่องเก่าก็ดีหรือว่าเคยมา มนตการเคยมากะ มื้อนี้กะได้มาพบมาพอกัน คือเก่าเหมือนเดิมโดนๆทีนานๆครั้ง กะสิบอกบุญไปสักก่อนในวันที่11ในวันที่11จะทำพิธี จุดเทียน สะเดาะเคราะห์รับโชค ในวันที่11ก็คือมืออีก 3-4 มื้อนี่ละ
วันที่11 เนาะค่ะ
วันที่ 11พฤษภาวันวิสาขบูชาในตอน เที่ยง นี่แหละทำพิธีอ่านองค์การสำหรับคนไหนที่ดวงไม่ดี ไม่ได้รับโชคโชคไม่ดีไม่เข้าข้างไปไหนมาไหนก็มีคดีความ ก็สามารถบูชาเทียน ได้ตอนนี้ก็มีบูชามาแล้วก็ประมาณหลาย เจ้าอยู่เทียนบูชาโชค บ่หลาย รับบ่หลายรับประมาณ จัก50-60คนนี่แหละตอนนี้ก็มีมาประมาณ10กว่าคนแหละ10กว่าเจ้าแล้ว
ค่ะ
กะผู้ใดอยากมารวมก็มารวมในวันที่11แล้วก็เลขขันน้ำมนต์ก็จะปล่อยในวันที่11เหมือนกัน10 11 2วัน
วัน เลขขันน้ำมนต์เนาะค่ะ
เลขขันน้ำมนต์
อันขันน้ำมนต์นี่ได้ยินว่าถูกมาสามหรือว่าสี่
สามงวดต่อกันเลย
ค่ะติดติดเลยเนาะค่ะ
งวดแรกก็6687
ค่ะ
ทาง
สามตัว
สามตัวขันน้ำมนต์ให้ 678แล้วก็งวดที่สองก็
ค่ะ ค่ะ
85แล้วก็งวดที่แล้วเนี่ยก็ให้มา06 806ก็เข้า06
จ้า
2ตัว อันผู้ใดอยากติดตามก็มาเบิงก็สามารถมาเบิงได้ในเลขขันน้ำมนต์เลขขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นี่แหละวันที่11มาทำพิธีจุดเทียนรับโชคจุดเทียนเสริมชะตาบูชาดวง
ค่ะ
ได้ในวันที่11แล้วก็ผู้ใดอยากเบิ่งเลขขันน้ำมนต์กับมื้อนั้น
ค่ะ
มื้อนั้น ผู้ใดอยากมาเบิ่งขันน้ำมนต์ก็จะปล่อยได้มื้อนั้นเพราะว่าหลังจากวันที่10 12 13ไปสิบ่อยู่ติดกิจนิมนต์อยู่กรุงเทพ ติดกิจนิมนต์ตั้งแต่วันที่14 วันที่13จนถึงวันที่23
โอ้หลายมื้อเนาะค่ะ
หลายมืออันนั้นผู้ใดสิมาร่วมพิธีจุดเทียนบูชาโชคเสริมดวงรับโชคก็สามารถ บูชาได้ผู้ใดบ่สามารถมาได้ ก็สามารถ ฝากปัจจัยและก็ฝากซื้อนามสกุลได้ โดยที่โทรมาหาพระอาจารย์ได้โดยที่เบอร์085
085
008
008
8650
8650สามารถโทรหาพระอาจารย์ได้นะคะ
สามารถโทรหาได้เป็นเบอร์ไลน์ผู้ใด add ไลน์มามันก็สิขึ้นนะขึ้นแล้วก็ทักมาพร้อมว่ามันขึ้นแล้วบ่ทักเด้เพราะอาจารย์ก็บ่ทักคือกันต้องทักมาแล้วก็อยากบูชาเทียนสิมีสองเล่ม
ค่ะ
หนึ่งคือเทียน คือเทียนต่อชะตาบูชาต่อชะตาต่ออายุเล่มที่สองก็คือเทียนรับโชครับทรัพย์ มาสิมีสองเล่มแล้วก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิด มาก็สิทำพิธีอ่านองค์การบวงสรวงให้เทวดาให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาได้เฮาอาจสิบน หรืออาจสิลวงปากไปอาจสิขอทั้งต่อหน้าและลับหลังบ่ฮู้แล้วเพิ่นให้แล้วเฮาลืมแล้วก็ หลังจากนั้นเฮาก็ดวงบ่ดีเพราะว่าเพิ่นใส่กรรมใส่เวรเฮาเด้
ซ้ำแก้กรรมเนาะค่ะขอขมาแก้กรรม
บัดนี้เฮา ก็มาจุดเทียนบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าผู้นั้นผู้นี้ได้ขอไว้แล้วลืมเลยมื้อนี้เลยสิมาแก้ขอให้เพิ่นได้รับรู้ด้วยกินธูปด้วยควันเทียนที่ผู้ขานี่จุดไปอาจจะอ่านชื่อทุกคนเด้50คนจะอ่านชื่อหมดทุกคน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในอาจจะมีคนหลงคนลืมในการแก้บนใน ทั้งต่อหน้าและหลังก็ดีทั้งที่ใกล้และที่ไกลก็ดีบางคนบนไว้พุ่นไกลๆพุ่นไปบ่ได้บัดนี้เพราะว่ามีเงิน
ค่ะ
ก็สามารถมาเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้
แก้อยู่ไสก็ได้
แก้อยู่นี่เฮาสิเป็นสื่อกลางบอกเพิ่นว่าผู้นี้เพิ่นมาขอแก้เด้อเพิ่นอาจได้ผิดได้พลาดได้ล่วงได้เกินบ่สามารถมาได้ก็ขอให้ จุดธูปจุดเทียนนี่เป็นกินธูปกินเทียนนี่ไปบอกเพิ่นก็สิได้รับรู้รับทราบเพิ่นเอาให้อภัยจังซี่นะถ้านั้นแล้วผู้ใดอยากมาก็มาได้ผู้ใดอยากติดตามมนตการติดตามช่องต่างๆก็สามารถติดตามได้ในวันที่
ค่ะ
ที่ 11
11เลขน้ำมนต์ก็จะให้วันนั้น
เริ่มประมาณตอน
ประมาณ10 โมง
ค่ะ
10 โมงถึงเที่ยง 10 โมงเช้าถึงเที่ยงก็
10 โมงเช้า บ่เกินเที่ยงแม่นบ่ค่ะ
ประมาณว่าบ่เกินเที่ยง
โอ้ค่ะ
จะไม่เกินเที่ยงจะจุดนี่แหละทำพิธีตรงนี้เลย
ค่ะ
เฮ็ดพิธีตรงนี้เลย
FC ก็สามารถโทรหาพระอาจารย์หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะคะส่วนตัวเลขต้องรอชมนะคะวันที่11ผู้ใดสามารถเดินทางมาได้ก็เดินทางมาเลยเนาะค่ะ
แม่น แม่นผู้ใดสามารถทำอะไรก็เดินทางมาผู้ใดเดินทางมาไม่ได้ก็ติดตามที่ช่อง
ค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ตอนนี้ก็คันเปิดองค์น้ำมนต์ตอนนี้
ค่ะ
ก็ยังเป็นเลขตัวเดิมอยู่
เป็นของวัดวันที่2ที่ผ่านมาแม่นบ่ค่ะ
ของวันที่2ที่ผ่านมา วันที่2ที่ผ่านมาแต่ว่าเลข อันนี้เป็นแนวทางเนาะอันนี้บอกสู้กันฟัง
ค่ะ ค่ะ
คือฝันละเด้
พระอาจารย์ฝัน
ค่ะ
ฝันแล้วฝันแต่ว่ามันสิเป็นไปได้บ่ก็บ่รู้
ค่ะเป็นนิมิตฝันเนาะค่ะ
เป็นนิมิตฝันแต่ว่าสิเป็นไปได้หรือบ่รู้แต่ว่า ฝันก็คือ เพิ่นให้มาเก่าๆ
อืม เป็นนิมิตฝันจังใดค่ะพระอาจารย์
ก็ฝันปกตินี่แหละคืองวดบางหัน
ค่ะ
คือเพิ่นมาบอกเลยว่า เลขสิมีศูนย์
ค่ะ
เลขสิมีศูนย์แล้วก็อาจารย์ก็บ่รู้ว่าสิใส่ศูนย์หยังมันก็เลยว่า คือขี้ไล่แท้ก็806
อืมเพิ่นมาบอกเป็นโตเลย
แม่นบอกเป็นตัวเลขคือ 806นั่นล่ะก็
ค่ะ
ให้ตัวนี้ก่อนแล้วก็มื้อรุ่นก็มาฝันว่าเพิ่นเอาปืนมาให้ ก็ดูทำนายฝันก็เป็น883
สามตัว
แม่นแต่ว่าบ่ซื้อแต่ก็มัก80หลาย
ค่ะ
ก็เลยซื้อ80ก็ให้โยมซื้อแหน่จังซี้นะฉะนั้นแต่ว่างวดนี้นิมิตได้ 99 แม่น
เก้าเก้า อันนี้เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่ค่ะ
ก็คือเก่าแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็น92หรือก็99
ก็กันไว้เนาะค่ะเนาะ
เฮาก็ต้องฉลาดเด้
ค่ะ
นะก็ต้องฉลาด
สรุปมีตัวใดแน่ค่ะย้ำแน่ค่ะ
ถ้าฝันตัวจริงๆก็คือ99 แม่น
99 อันนี้เลขฝัน
แม่นฝันจริงๆคือ 99 อาจจะเป็น92ก็ได้
อาจจะเป็น92 ก็ได้ สามตัวค่ะ
บ่มีเพิ่นให้เท่านี้
เพิ่นให้สองโต
บ่
99
แต่ว่ากับ FC ก็ต้องพิมพ์รอเลขอ่างน้ำมนต์เนาะค่ะ
ต้องรอเลขอ่างน้ำมนต์
ที่ถูกติดต่อกันสามงวดติด
3งวดติด ไม่พลาด ก็ฝากไว้เท่านั้นก็ขออนุโมทนานำศรัทธาญาติโยมทุกท่านที่ติดตามรายการที่ติดตามช่องต่างๆอันนี้เป็นแค่เพียงแนวทาง
ค่ะ
เราก็บ่ต้องมาถามพร้อมว่าเน้นตัวไหนชอบตัวไหน
ค่ะ
อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่ต้องถามว่าชอบตัวไหนอาจารย์เน้นตัวไหนเพราะว่า อันนี้เป็นแนวทางบ่มักกับไม่ชอบก็ผ่านชอบก็ดู ก็เท่านั้นพิจารณา
พิจารณาอารมณ์เนาะค่ะ ค่ะ
เราก็บ่ต้องมาทำอาจารย์ว่าอาจารย์ชอบตัวไหนมันจะมาจริงเหรอ อันนี้บ่ต้องถามเพราะว่าอาจารย์เป็นบอกเพียงแค่แนวทาง
ความฝัน
เป็นแค่แนวทางความฝันชอบก็มันเขาเรียกคอยมักอยู่ ก็ซื้อถ้าโอ้บ่เขาบ่มักดอกก็ผ่านก็แค่นั้นมัน แนวของบ่มีหักเนาะ
ค่ะ
ผู้บอกอยู่บ้านนอกผู้หมุนอยู่ในเมืองกรุงมันก็ต่างกัน
แมนค่ะอาจารย์
อันนี้บอกไว้ก็
เป็นแค่แนวทางใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
เป็นแค่แนวทาง
FC 99 นะคะ หรือว่าจะเป็น 92 ก็ได้นะคะเพิ่นย้ำว่าเป็นเพียงความฝันแนวทางให้
กันไว้เนาะ
FC สลาด ซื้อนะคะคันใครอยากซื้อนะคะ ชอบกระจัดคัดกระพานพี่น้อง เนาะค่ะอาจารย์
อันนี้ฝากไว้เนาะก็ขออนุโมทนาผู้ใดอยากเสริมดวงกะฝากได้ฝากโทรมาได้นี่ก็โทรมาเมื่อกี้นี่ 2-3 เจ้าหลายๆคนโทรมาเพราะอยู่ไกลอยู่กรุงเทพบ้างอยู่สมุทรปราการอยู่กาญจนบุรีก็ตอนนี้ได้ประมาณ20กว่าเล่มแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่เอาเกินนั้น
ก็เกิดขึ้นจะบ่เฮ็ดเกินแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
ก็ประมาณไม่เกิน50เพราะว่าถ้าไล่ซื้อมาแล้วมันก็สิเปลืองเวลาเฮาก็สิอ่านสินะ
ค่ะเพราะว่าต้องอ่านให้ครบรายชื่อเพิ่นเนาะค่ะ
แมนต้องอ่านให้ครบรายชื่อต้องประกาศด้วยว่าคนคนนี้ มาจุดเทียนเพื่อจะขอโชคด้วยขอขมากรรมด้วย เฮาต้องอ่านรายชื่อเพิ่นเด้อ่านรายชื่อเพิ่นให้เพิ่นได้ให้หนึ่งผู้เพิ่นได้รับรู้ด้วยญาณทิพย์โดยญาณวิเศษนะของเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
จังซี่นะเฮาก็ต้องอ่านบางคนเพิ่นก็บ่ฮู้ชื่อฮู้เสียงจังซี่นะแล้วก็เป็นการที่เราจะได้แก้สิ่งที่เราบนบานศาลกล่าวไว้ด้วยสำหรับคนที่มาไม่ได้ถ้าคนที่มาได้มาก็จะอาบน้ำมนต์ด้วย
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้สู่ท่านทุกคน
แก้กรรมเสริมดวงเสริมบารมีเนาะค่ะอาจารย์
แมนก็ฝากไว้เด้อก็ขอให้ทุกคน มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จ สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็กำจัดออกไปให้มีศีลให้มีศีลให้มีสมาธิแล้วก็ให้เกิดปัญญาเฮ็ดหยังก็สร้างให้มันเกิดปัญญาวิเคราะห์ให้ดีอย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆให้คิดพินิจวิเคราะห์ต่างๆ ฉะนั้น การให้แนวทางก็คือเป็นแค่เพียงแนวทางฉะนั้นเราจะมีกินได้เราจะมีศีลมีธรรมได้เราก็ต้องรักษาศีลมันให้ทานมันให้ทานรักษาศีลแล้วก็มันเจริญจิตตภาวนาจะได้ดีที่สุดในชีวิตของตัวเองก็ฝากศรัทธาญาติโยมวัดเบิร์ดสุขสุขคนเด้ออ้าวเจริญพร
สา
สาธ
ธุ
ุ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ